นี่ครับตอนนี้อยู่ที่วัดคงคาวดีตำบลบางตะพงอำเภอปากพนังใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำเรือพระกันอยู่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์สามสาวนี้ก่อน แต่ละคนชื่ออะไรบ้างครับคุณพี่ก่อน
ชื่อประจินปรีชาชาญค่ะ
ปาติน
ประจินค่ะ
อ๋อประจิน
ค่ะ
อ๋อแล้วพี่เสื้อชมพูนี่ชื่ออะไรครับ
นางวันดีรังฤทธิ์ค่ะ
อ๋อมาช่วยทำเรือพระ
ค่ะมาช่วยทำเรือพระ
อ๋อและคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ที่ชื่อมาลินีสวัสดีนฤมลค่ะ
อ๋อมาช่วยเหมือนกัน
มาช่วยเหมือนกัน
อ๋ออันนี้เราแต่งตัวเหมือนนักกีฬาทำช่วงนี้เป็นกิจกรรม
เป็นชุด To be number one ของ
อ๋อ
เขตอำเภอเชียรใหญ่ค่ะ แต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่นี่
อ๋อดูเป็นนักกิจกรรมนะเนี่ยครับก่อนเดี๋ยวขอแนะนำท่านเจ้าอาวาสหน่อย ชื่อพระครูอะไรจำชื่ออะไรไหมครับ
พระอธิการจรัสธีรธรรมโม
อ๋อ
เจ้าวาดวัดหงแก้ว
อ๋อมาช่วยที่วัดคงคาวดี
รักษาการ
รักษาการ
อ๋อรักษาการที่นี่ด้วย
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาดูแลเรือพระการตกแต่งทำเรือพระ
ดูแลทุกอย่างเลย
อ๋อ
ตอนนี้ทุกอย่างวัดเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหมด
จะเห็นว่าวัดนี้ร่มรื่นนะแล้วก็พื้นสะอาดเรียบร้อย แล้วก็โบสถ์อุโบสถอะไรก็สวยงาม
ค่ะ
นี่ครับ
โดยน้ำมือของพระ
อ๋อนี่ครับถ้าจะเรียกสั้นๆว่าเรียกพ่อท่านอะไรดีครับ พ่อท่านจรัสนี่ครับ มาดูแลทุกขั้นตอน
ค่ะ
นี่ครับอันนี้
เจ้าอาวาสที่นี่ได้มรณภาพค่ะ แล้วก็ท่านมารักษาการช่วง10กว่าวันที่ผ่านมาตั้งแต่
ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ช่วงรอ
ท่านไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ช่วงรอเจ้าอาวาสองค์ใหม่
ค่ะท่านไม่ได้หยุดเลยทำทุกอย่างทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจค่ะ
อ๋อไหนๆมาแล้วเดี๋ยวบอกบุญนานทอดกฐินอะไรหน่อยมีวัดหลวงแก้วทอดวันไหนครับ
วัดหลวงแก้วทอดกฐินวันที่23 ตุลา
ครับส่วนวัดนี้ทอดด้วยไหม
เราดีไม่ได้ทอดไม่มีพระจำพรรษา
อ๋อก็มาวัดหลวงแก้วได้ใกล้ๆกันร่วมบุญ
ค่ะก็ทอดผ้าป่า
วัดหงแก้วตำบลบางตะพงเหมือนกัน
ค่ะ
23 ตุลา ก็ใครจะมารำแห่กฐินก็ได้สนุก มีกลองยาวด้วยใช่ไหมน่าจะมีนะ
มีค่ะมี
นี่ครับ มาร่วมบุญ
ค่ะ
กองยาว
ร่วมบุญด้วยได้รำด้วย
ได้ค่ะ
นางรำเรียบร้อย
มีนางรำด้วย
มีนางรำค่ะ
เดี๋ยวให้พวกพี่พามาดูหน้าเรือพระกันหน่อยมาชวนคุยกันหน้าเรือพระนี่ครับ ออกมองจากด้านหน้าจะสวยงาม
เพิ่งทำกันเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ติดเขาเรียกคล้ายๆป้าม่านป้าคลุมสวยนี่
คลุมสวยคลุมพวกล้อพวก
อ๋ออันนี้เขาเรียกเป็นหงส์ใช่ไหมพี่
เป็นผงค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เมื่อกี้คือได้รับข้อมูลจากพระอาจารย์นะคะว่า
ครับ
เรือพระลำนี้นะคะได้รับ จาก ทางวัดหงแก้วก่อนหน้านี้ค่ะว่า
เมื่อก่อนเรือพระลำนี้เป็นของวัดหงแก้ว
ได้รับเป็นโครงเรือมาทางที่นี่เราไม่มีแบบ
อ๋อ อ๋อแล้วปีนี้วัดหลวงแก้วลากพระด้วยไหม
ลากไปปากพนัง
สอง
สวยกว่านี้อันนี้คือ
โอ้
สวยกว่านี้
ลำแรกของเขาแต่นู่นคือ
ของวัดหงแก้วตรงนี้ตกแต่งเสร็จแล้วเปิด
ลำที่สองของเขา
เรียก
จ้ะ
ไฟทิ้งไว้อยู่
ใช่
ว่าเป็นน้ำใจของวัดเพื่อนบ้านนะ
เป็นน้ำใจของ
ก็
ก็
นี่
วัดหงแก้วให้ลำนี้มา
ของท่านนี้แหละค่ะ
ค่ะ
วัดกลาง
ให้มา
โอ้
ประมาณปี59 ค่ะ
เอ๊ะ ท่านเจ้าอาวาสนี่ช่วงนี้ดูแลสองวัดนี่เหนื่อยมากไหมครับเนี่ย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยแต่ว่าเต็มใจ
สุดๆเลยดูจากการกระทำ
เหนื่อยก็เหนื่อย
เหนื่อยก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยสุด
อ่า
เหนื่อยแต่ก็มีความสุข
ก็เรียก
ค่ะ
ๆเหนื่อยกายแต่เหนื่อยใจ
สั้นๆว่าท่านจำรัดใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
นี่ครับ
จรัสจรัส
ท่านจรัส
เออจรัสไม่ใช่จำรัดนะจรัส
ท่านจรัส ค่ะท่านจรัส
นี่ครับ
นามสกุลเดิมท่านก็รักบางบุญค่ะ
รักบางบุญ
รักบางบูน
รักบางบุญศรีเจริญ
อ๋อ
ค่ะ
แม่ที่เจริญ
ก็บางตะพงนี่มันใกล้เคียงใหญ่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็เนี่ยฝั่งนู้นเกียนใหญ่
ข้าม
คล้ายๆว่าชายแดนนะ
เนี่ย ข้ามสะพานเนี่ยค่ะ
ชายแดนเลย
เป็นคลองค่ะเป็นคลอง
คลองเนี่ยคลองเป็น
เป็นคลองข้าม
ข้ามก็เป็นเขตของหมู่เก้า
อ๋อ โอ้นี่
กับหมู่10ค่ะตำบลไสมาด
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเขตของ ตำบลบางตะพง
อ๋อบริเวณวัดก็ร่มรื่นนะครับ
วัด
ค่ะ
ปากพนังโรงเรียนติดเชียนใหญ่
ดีใจจังมาตอนนี้
นี่ครับ นี่ครับก็
วัดร่มรื่น
เดี๋ยวก็จะเสร็จประมาณวันที่19ไอ้ยวันที่9วันที่10ก็น่าจะเสร็จนะ
ค่ะเสร็จค่ะ
กะว่าจะให้เสร็จวันที่9วันที่10
อ่า
3-4 วันก็เสร็จแล้ว
จะได้ชื่นชมกันแล้วก็วันที่ 11
เพื่อญาติโยมอาจจะแวะมาชื่นชม
ค่ะ
วันที่9ตอนนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้แล้วแม้ว่าจะยังไม่เรียบร้อยมาก
ทำวันแรกในวันนี้
เพิ่งทำวันแรกค่ะ
โอ้เพิ่งทำวันแรกโอ้
ขอบคุณมาก
วันแรกก็
เพิ่งวันแรกเนี่ยเพิ่งจะได้ทำ
วันแรกสวยกันแล้ว
เพิ่งจะทำเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
เรา คือมีบุญเก่าว่า
ตามวันแรก
เรามีเรือที่สวยอยู่แล้ว
YouTube ก็ มาถ่ายตามแล้ว
ใช่
อ๋อนี่ครับ
ใช่
แล้วก็เรานี่สงสัยก็แบบทำบุญร่วมกันนะ
นี่ก็ อ๋อ
ได้มาพบมาเจอ
ได้มาพบมาเจอกัน
นี่ก็เดี๋ยวอันนี้งานทอดกฐินวัดโรงแก้วก็ไปกันหมดใช่ไหม
ไป
ไปค่ะไป
อยู่แล้ว
เป็นวัดพี่วัดน้องกัน
อืม
วัดพี่วัดน้องกัน
พี่วัดน้องกัน
อ๋อ
เขาเรียกว่า วัดออกนะ
บนวัดล่างวัดออก
วัดออกวัดหงแก้วนั่นคือวัดออกแล้วก็ตรงนี้คือวัดกลาง
กลาง วัด
อ๋อ
แล้วก็วัดหลวงบนก็คือ
หลวงบนเป็นวัด
วัดบน
วัดบน
วัดบนวัดตกค่ะ
อ๋อ
วัดตก
วัดออกวัดกลางวัดตก
กลางวัดตก
หงแก้ว
สามวัดเมืองพี่เมืองน้อง
แล้วก็
คงคาวดีแล้วหลวงบน
อืม
หลวงบนพระท่านเขียว
อ๋อพระท่านเขียวแล้วก็เรือพระนี่เราไม่มีช่างใช่ไหม พระทำกันเอง
ไม่มี
พระลูกวัดทำช่วยกันทำ
ค่ะ
ทำกันเองช่วยกันทำ
ช่วยกันเองค่ะ
นี่ครับนี่ครับกำลังขัดอยู่
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ช่วยกันเองค่ะ
อ่า
ไม่มีช่างค่ะช่วยกันเอง
ไม่มีช่างไม่มีช่าง
ค่ะช่วยกันเอง
นี่ครับ พระกับชาวบ้านร่วมกันทำ
ค่ะ
คารวาสนี่ครับ
เราอยากให้น้องๆเด็กรุ่นหลังนะได้สืบทอดประเพณีค่ะก็เนี่ยก็มีเมื่อกี้คุณครูศูนย์เด็กเล็กเราก็บอกว่าพาเด็กมาดูแล้วก็วัน
อ๋อ ครับ
ลากก็ จะให้เด็กใส่ชุดไทยนะ
ใส่ชุดไทย
สัก 3คู่เผื่อให้เด็ก
อ๋อ
นั่ง
คือ
ค่ะ
อย่าได้ลืม
อ๋อเพิ่มความ
นั่งบน
ประเพณีไทยเรา
สวยงามเนาะให้เด็กแต่งแบบสวยงาม
ใช่ใช่ สวยงามแล้วก็นั่งบนเรือพระ
ทำยังไงก็ได้อย่าให้เด็กลืมนะ
วันที่
ทอดประเพณี
ลากพระค่ะ
อ๋อ อันนี้
สืบทอดประเพณีค่ะ
ไปคว้าเรือพระกันด้วยไหมโอ้
ก็
ด้วย
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับสลับผลัดเวร
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
อ๋อ
แม่ใหญ่นี่ไปเฝ้าค่ะไปเฝ้า
ก็คือ
อันนี้ก็ลูกๆน้องๆก็
อ๋อ
ทีนี้ก็เรือพระก็มีทั้งวัดหงแก้วแล้วก็วัดคงคาวดี
ทีหลังตาม ค่ะ
สองวัด
สองวัดสามลำ
ครับ
สามลำสองวัด วัดหงแก้วไปอำเภอปากพนัง
ครับ
วัดคงคาวดีไปเชียรใหญ่
อ๋อคงคาวดีนี่ไปเชียรใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเผื่อใครจะตามไปทำบุญ
ใกล้ด้วย
ใกล้
ไปสะดวก
ก็คือสรุปวัดเรือพระลำนี้จะไปเชียรใหญ่
เชียรใหญ่ค่ะ
ส่วนวัดหลวงแก้วไปปากพนัง
เวลา
ปากพนังค่ะ
เวลากี่โมง
เผื่อใครมาดูวันแห่ด้วย เขาจะเริ่มแห่
เราจะออกกันกี่โมงเลยนะคะ
ออกของวัดเขาดีออกจากวัดประมาณบ่าย 2 โมง
บ่าย 2 โมงครึ่งเอาตอนบ่าย เพื่อแบ่งเวลาวัดหงแก้วด้วย
ว่าวัดหลวงแก้วเนี่ยออกจากวัด 6 โมง
โอ้ดีเนาะเผื่อบางคนเนี่ยอยากดูหลายวัดเพราะวันนั้นมันจะได้แค่วัดเดียวนะถ้าเคยเลือก
จะได้ทั่ว
ไปเที่ยวกลางวันแล้วก็แวะมาตอนบ่ายอีก
ค่ะ
จะเอาของลำปากพนังไปปากพนังต่อแล้วก็กลับมาเอาวัดคงคาไปเชียรใหญ่
นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่นี่เดี๋ยวตายแล้วยืนหน้านี้หน่อยสวยๆครับ
หนังนะ
โอเคครับ ขอบคุณที่ให้ดูเรือพระและก็ให้ข้อมูลครับ
ค่ะ